หวานเวอร์ ณิชา อวดโมเมนต์น่ารักดินเนอร์สุดหวานกับโตโน่ จะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนักบุญก็ได้ค่ะสำหรับคู่พระนางจากเรื่องกามเทพซ่อนกลสำหรับโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์และณิชา ณฐณิชา ที่ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าหลังจากละครเรื่องนี้จบ แต่กระแสคู่จิ้นของคู่นี้ก็เหมือนจะทวีคูณความสัมพันธ์มากขึ้นทุกวัน อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมของณิชาได้โพสต์คลิปผ่าน ไอ จี Story โดยจะเห็นว่าในคลิปนั้นสาวณิชาได้เอ่ยปากแซวโตโน่โดยเมื่อวานที่ผ่านมาทางครอบครัวของณิชาและโตโน่ได้ยกกันไปทานข้าวฉลองวันเกิดให้กับน้องๆทั้งสองบ้าน ทำให้ได้เห็นโมเมนต์สุดน่ารักของทั้งณิชาและโตโน่อีกครั้งค่ะ